มาแล้วเสื้อตะกร้อลีกรุ่น limited ปีนี้มาในโทนสีชมพูน้ำเงิน เนื้อผ้านุ่มสวมใส่สบาย สะกดทุกสายตาที่เดินผ่าน สไตล์ cool cool แฟนคลับที่สนใจสามารถจับจองเป็นเจ้าของได้ ที่เพจเซปักตะกร้อหรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ รีบๆหน่อยนะจ๊ะ ของมีจำนวนจำกัด ใครได้สวมใส่ รับรองฮิตติดกระแสแน่
มาถึงคู่ไฮไลท์ในสัปดาห์นี้นะครับคู่ไฮไลท์นั่นก็คือเกมจะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่
อืม
สิบเจ็ด กรกฎาคม เป็ดสายฟ้าศรีสะเกษจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของช้างศึกสุพรรณบุรีนะครับแฟนๆเกมนี้จะแข่งขันในเวลา
ครับ
สิบห้านาฬิกาที่ยิมเนเซียมไพรบึง
อือฮึ
ภายในมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติจังหวัดศรีสะเกษ
นั่นเองนะครับ
แล้วก็ ทางโมโนแม็กจะทำการถ่ายทอดสดให้กับแฟนๆได้ชมกันนะครับเป็นแฟนทั้งสองทีมหรือแฟนตะกร้ออยากลุ้นว่าใครจะเป็นยังไงผลจะออกไง
ครับ
ไปโหลดได้นะครับแอปพลิเคชันของโมโนแม็ก
อย่าลืมนะโหลดแอปพลิเคชัน MONOMAX นะฮะเท่านั้นดูฟรีนะครับเน้นเลยดูฟรีนะครับโหลดเลย่ฮะจะได้ไม่ตกข่าวนะการแข่งขันนะครับซึ่งณตอนนี้
ใช่ ใช อืม อืมนะครับ
ranking ของศรีสะเกษก็อยู่อันดับที่ห้า
ที่ห้า
แล้วก็ของสุพรรณบุรีก็ยังเป็นจ่าฝูงอยู่
ใช่
ซึ่ง นัดที่ผ่านมาเขาพักนัดนี้ได้ลงแล้ว
อืม อืม
ก็ยังเป็นจ่าฝูงอยู่อืม
ครับ สุพรรณบุรีเพิ่งจะแข่งไปทั้งหมดเจ็ดนัด
เจ็ดนัดก็อีกห้านัด
เหลืออีกทั้งหมดห้านัดนะครับเรียกว่าได้เปรียบ
เปรียบเปรียบ
อำนาจเจริญกับแพร่นี่ค่อนข้างเยอะ
กับแพ้ อีกนัดหนึ่งอืม
เยอะเลยล่ะนะครับทั้ง head to head ทั้งคะแนนทั้ง
แล้ว อืม ใช่
เกมที่แข่งขันน้อยกว่า
ถูกต้อง
แล้วก็สภาพทีมตอนนี้ก็โอ้โหปึ๊กมาก
โอ้โห ช้างช้างอ่ะตกมันอ่ะอืม
เออ คือ อะไรอะไรณชั่วโมงนี้ดูเหมือนว่ามันจะเท
เทไปเลยนะ
มาให้ทางช้างศึก
ทาง ช้างศึกแล้วโอ้โหคือต้องตัดชุดรอเลยป่ะ
อ่า ยังอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อืมใจเย็นๆ
<laughs> แม่
สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับแต่ว่าเกมนี้แน่นอนว่า
หรือไม่จบใช่ไหม เดี๋ยวเราทดสอบ
สุพรรณบุรีเนี่ยเขาเหนือกว่าอยู่แล้วผลงานล่าสุด
อ๋อไป
ไปดูทางศรีสะเกษกันหน่อย
อ่าได้ครับแม่
ศรีสะเกษนะครับ แพ้กับพิษณุโลกศูนย์ต่อสองทีมนะครับส่วนสุพรรณบุรีนัด
อืม
นัดที่สัปดาห์ที่แปดใช่ไหม
ครับ
สัปดาห์ที่แปดเนี่ยเอาชนะทางด้านของอำนาจเจริญสองต่อศูนย์ทีมแล้วก็เป็นการชนะทีมลุ้นแชมป์ด้วยกันด้วยทั้งแพร่ทั้งอำนาจเจริญ
อืม นัด นัดที่เจ็ดอืม
สุพรรณบุรีนี่เก็บมาหมดละนะครับหรือว่าทำให้สถานการณ์เนี่ยดีกว่าใครและนัดนี้
เจ็ด
ก็ถือว่าเป็นเกมที่สุพรรณบุรีเนี่ยเขาก็หมายมั่นปั้นมืออยากจะคว้าชัยให้ได้ ผลงานเจอกันนัดแรก
ครับ
ในบ้านของสุพรรณบุรีศรีสะเกษบุกไปเสมอ
อืม
อือเกมนั้นโอ้โหเดือดมากเกมที่จำได้ไหมข้าวโอ๊ตใช่ไหมข้าวโอ๊ตถอดเสื้อสะใจ
ใช่ ใช่เขาโอ๊ต โอ้โหเกมนั้นนะเขาโอ๊ตนะถือว่าเป็นฮีโร่เลยนะ ใช่ไหมพี่
<laughs> คือถ้าใครได้ชมแล้วหรือว่าใครจำได้ในเกมที่ทีมที่สองเนี่ยสถานการณ์ทีมสะเซตสามเนี่ย
อืม นั่นน่ะ
ใครเห็นก็ว่าศรีสะเกษได้แต้มนะใครเห็นก็คิดว่าไม่น่าจะชนะได้แต่ว่าโอ้โหไอระเบิดนิวเคลียร์เรียกว่าพลิกนรกนะโอ้โหเย้ยยมทูต
อื ม อืม อืม
กลับมาเอาชนะได้อย่างแบบไม่น่าจะเชื่อ
ฟอร์มโอ้โห
<laughs> นะครับอ่ะ
ตอนนี้ต้องยกให้เขาละผมดูแล้วอือฮึ
ใช่นะครับ และยิ่งตอนนี้นะครับโอ้โหทีมของ พันนาวาโทภูลศักดิ์เพิ่มทรัพย์นี่ของปลัดโรนี่
โอ้โห
เต็มทีมมากแบ็ค
โอ้
มีใครบ้างพี่
ก็มีอย่างอ่าข้าวโอ๊ตสากาซื่อยังแล้วก็เอ่อณัฐณัฐวุฒิบุญเพลิง
ครับ บุญเพลิง
อ่าแล้วก็โอ้ที่ได้มานี่ที่แบบว่า ยืมตัวยืมตัวมาเลยนะท็อปรถถังณัฐเดชน้อยเจริญและโชว์ฟอร์มนี่ในนัดสัปดาห์ที่เจ็ดที่เจอกับสุพรรณบุรีไอเบอร์ฟอร์ม
โอ้ เออ
บุกไปเก็บสองแต้มเอาชนะวานอนได้เนี่ยโอ้โหเปรี้ยงปร้างเลยอ่ะ
โอ้โห ใช่ทั้งลูกเสิร์ฟโอ้โหหลากหลายมาก
เมื่อกี้ปลัดหนกโทรหาผมไง
ว่า
แกบอก เต็มที่เต็มที่
เต็มที่ใช่ไหม
เต็มที่
อาทิตย์เท่าไหร่ไม่ถามเลยเมื่อกี้นี่
ก็เหมือนเดิม
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นมั้ง
โอ้โหแล้ว
หรือเปล่าไม่รู้นะ
นั่นดิแล้วใครอยากจะเจ็บอยากจะป่วยอยากไม่อยากลงสนาม
ใช่ไหม อืมนั่นแหละแม่
ใช่ไหม
อืม โอ้โห
เป็นคุณคุณอยากเจ็บอยากป่วยไหม
ใช่คือทุกอย่างนี่
หรือว่ามีงานการกุศลคุณอยากไปเล่นไหม
คือเอาง่ายๆนะพี่กอบผมว่าภูมิศักดิ์เพิ่มทรัพย์นี่ล้อมครอบเลยนักกีฬานี่ไม่ให้ไปไหนอ่ะ
เออ ไม่ไปไหนใช่ไหม
ฝึกซ้อมเสิร์ฟ
เออ
ตั้งรับตั้งลุกให้ดีโอ้โห
ครับอืมอ่ะ
เพื่อห้าหมื่นใช่ไหม
ทีนี้ เราแน่นอนอาชีพนะใช่ไหมโอ้โห
อาชีพใช่ไหม สุดๆจริงๆ
ลงหกคนคนที่ได้ลงสนามเนี่ยสิบคนที่ได้ลงสนามไปเนี่ย
โอ้โห
แบ่งคนได้เป็นตัวจริงคนละสามสี่พันนัดนึงนี่
โอ้โห
สบายสบายแล้วนะ
หนอนะโอ้ปลัดโหนกนี่แกก็
เออ คุณอยากเจ็บอยากป่วยไหมล่ะเอ
ใช่แกก็
อเห็นไหมแข่งนัดนึงได้สี่ห้าพันน่ะ
ทุ่มเต็มที่ อืมถูกต้องแหมผมก็ยังอยากเลยนะ
แค่ชั่วโมงเดียว ใช่ชั่วโมงเดียวได้เงินสามพันสี่พันใช่ไหม
อืม
เราต้องทำถามสี่พันนี่ทำงานครึ่งเกือบสองอาทิตย์เลยนะ
จบกันนี้
<laughs> อ่ะ
อ่ะมา
ไปดูของศรีสะเกษถ้าเทียบแบ็คแล้วเนี่ย
อืม
โอ้นัดที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าฟอร์มไม่ดีเท่าไหร่นะ
ใช่
สุทธิเกียรติไม่ได้ลง เนื่องจากไม่สบาย
อืม
มีการบาดเจ็บอยู่นะครับส่วนพรพัฒน์หรือว่าทางด้านของภูมิพัฒน์
พรพัฒน์ชัยศรีใช่ไหม
ภูมิพัฒน์นี่ก็ฟอร์มไม่ดีเท่าไหร่
อืม
ฟอร์มยัง ไม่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  ไม่ดีอ่ะถ้าเหมือนถ้าเทียบกับนัดที่เจอก่อนๆหน้านี้เจออำนาจเจริญหรือว่าเจอใครเนี่ยผมว่านัดนู้นเล่นดีใช่นะครับฟอร์มคู่หน้าก็ไม่ดี
ฝั่งของ พิษณุโลกอืม
นะครับเกมเนี้ย เจอกับสุพรรณ
อืม
ที่กำลัง
ก็ทีมเต็งเลยอ่ะ
ใช่กำลังฟอร์มกำลังพุ่ง
โอ้โห
ฟอร์มกำลังพุ่งนะครับการที่ศรีสะเกษจะแบ่งแต้มกับสุพรรณเนี่ยเหมือนนัดแรกเนี่ยผมว่ายากนะยากละ อ่า
ผมว่าเนื่องจากว่าตอนนี้เขาได้ท็อปรถถังเข้ามาแล้วเนี่ยโอกาสที่สุพรรณ
ใช่ อืม
บุรีเนี่ยช้างศึกนี่
อืม
จะบุกไปอ่ะเขาเรียกว่า ล้างแค้นอีกครั้งหนึ่ง
อืมที่อาจจะนัดนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าช้างศึกนี่เตรียมที่จะล้างแค้นหลังจากที่เกือบโดนเป็ดจิก <laughs> เรานัดก่อนนะครับ แต่แต่คือ ถ้าเทียบฟอร์มนะเทียบฟอร์ม
เทียบฟอร์มแล้วเนี่ย
นัดล่าพูดเทียบฟอร์มนัดปัจจุบันกับนัดก่อนนู้นเนี่ยผมมองเลยว่า
เอา ปัจจุบันเนี่ยอ่ะ อืม ยังไง
เกมเนี้ย ต่างกันเยอะสุพรรณดีกว่าทั้ง
ดีกว่า
ตำแหน่งแบ็คหรือตัวเสิร์ฟหรือว่าคู่หน้า
คู่หน้าอืม
ดีกว่าเจ้าบ้านศรีสะเกษ
อืม
อยู่เรียกว่าโอ้โห
โอ้คู่หน้าใครอ่ะของสุพรรณน่ะก็จะเป็นเอ่อเอกสิทธิ์นาผม
เยอะเลย นะผม
แล้วก็
ลังซิโร่สิริสมุทรสารอย่างเงี้ย
โอ้โหบ๊อบบี้ฮะ
อ่า
และอีกทีมหนึ่งก็จะเป็นเอ่อ
นี่ใครอ่ะ
เอ่อตัวเตะก็อืม ใครอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนนึกก่อน
นึกนึกนึกเนี่ยนึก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 อ่านึกแล้ว
อีกคนหนึ่งอ้าวไอ้เจ้าจอบธีรวัตรประกอบ
ใคร เออเดี๋ยวประกอบก็เล่นได้ใช้ได้นะแบ็กก็มีศิลปินชาสีขวาอีกคนหนึ่ง
อืมอ่ายังใช้อยู่ อ่าแล้วตัวยกตัวชง
แล้วธนพลเส้งเส้งโนนอีก
อ่ามงคลชัยปรโค
เออ
เออโอ้โห ตัว
คือแบ็คเขาดีกว่าอยู่แล้ว
อืม
แดนหลังดีคู่หน้าก็เล่นสบายเสิร์ฟเป็นแต้มเสิร์ฟกดดันได้นะครับเกมนี้ถ้าศรีสะเกษเกมรับไม่ดีนะเปิดเสิร์ฟไม่ได้
ศรีเกตเนี่ยนัดเน้นเน้นเกมรับอย่างเดียว
ใช่เกม
เพราะดูแล้วเนี่ยฝั่งของเอ่อสุพรรณบุรีนี่
อืม
ลุกอย่างเดียวที่จะเก็บปิดเซตให้เร็วแล้วก็ไม่อยากให้เสียเสียเท่าไหร่นะฮะเออประมาณนั้น
อืม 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 นั่นแหละ คือ เกมของ ศรีสะเกษเนี่ยถ้าจะได้แต้มก็ต้องหวังอยู่ที่ไหนเกมรับ
อืม
กับเกมบล็อกหน้าเน็ตก็คือต้องหวังทางสุทธิเกียรตินั่นแหละ
อืม
ว่าจะกลับมาฟิตแล้วลงได้ไหมแล้วก็เกมเสิร์ฟของพรพัฒน์หรือว่าภูมิพัฒน์นี่จะกลับมากดดัน
อืม
เกมรับของสุพรรณได้หรือเปล่านะครับ
อืมอ๋อยังมีตัวอีกตัวตัวเตะจะเป็นเอ่อ อะไรนะเจ้าณัฐนนท์แหลมไทยสงฆ์
อืม
เออยศยศนนท์แหลมไทยสงฆ์อืม
ยศนนท์ อืมอ่ะพี่ว่าไงคู่นี้
โอ้คู่นี้นี่ผมดูแล้วนี่ยังไงก็น้ำหนักน่าจะไปทางที่ฝั่งทีมเยือนฮะช้างศึกสุพรรณบุรีนัดนี้ยังไงเขาก็ต้องเก็บสแปร์ให้ได้สองแต้มผมว่าบุกไปเก็บสองแต้มแน่นอน
เทียบฟอร์มแล้ว อืม อืม สองแต้ม ครับ เทียบฟอร์มแล้วเนี่ยสถานการณ์นะฮะผมก็มองว่าโอ้โหโดยรวมเนี่ยช้างศึกดีกว่าเยอะนะครับแล้วก็ไม่น่าจะพลาดสองคะแนนนะครับเกมนี้ผมเชื่อว่าช้างศึกจะบุกไปเก็บสองคะแนนเต็มครับ และสำหรับสัปดาห์นี้นะครับก็ยังมีกิจกรรม
ให้ร่วมสนุกอืม
สนุกสนุก สำหรับแฟนๆเหมือนเดิมนะครับ
เหมือนเดิมครับ
ทายผลการแข่งขันเข้ามาได้ทั้งสามคู่
อืม
ถ้าใครทายถูกหมด
อืม
นะครับก็จะ
จะได้รับเสื้อตะกร้อลีนะครับคอกลมนะครับแบบพี่กอกนี่ฮะจะเป็นคอกลมนะครับอืม
เหมือนเดิม ใช่ อืมนะฮะทายผลกันเข้ามานะครับใต้คลิป
คอมใต้คลิปในเรื่องของช่วงชำแหละใช่ไหมอืม่ชำแหละในวันศุกร์ที่
อืม ใช นะครับ อืม
จะ on air ใช่ไหม
ใช่นะครับก็ผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรถ้าใครถูกเราก็จะมีของรางวัลมอบให้ก็อย่าลืมนะครับชมการแข่งขันแล้วก็ร่วมสนุกกันได้
สามคู่ ครับ